สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปันเจกับรายการ Woy Why Web ครับ ก็ตอนนี้เป็นตอนที่ 3 นะครับ ผมกลับมาแล้ว ก็วันนี้เราจะมานี่วันนี้มีคอมมาด้วย วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ async await นะครับ async await คืออะไร ก็จะเป็นเกี่ยวกับ javascript เป็นฟีเจอร์ใน ภาษา javascript นะครับ ที่ อยู่บนมาตรฐาน ES7 คือคนที่เขียน javascript มาเนี่ยก็จะต้องพบเจอกับความทรมานอย่างหนึ่งก็คือ callback hell นะครับ callback hell คืออะไร callback hell ก็คือ นี่ตามโค้ดเนี่ยครับ ก็คือสิ่งที่ เราจะต้องเรียก คือเนื่องจาก javascript เนี่ยเป็นภาษาที่Asynchronous ก็คือมันจะไม่รอจนมันจะเป็น non blocking ก็คือมันจะไม่รอจนกว่าคำสั่งในบรรทัดนั้นๆจะเสร็จ ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องใช้ callback เข้ามาจัดการ ก็คือเสร็จแล้วค่อยมาเรียกฟังก์ชันบอกนะว่าเสร็จแล้ว อันนี้เรียกว่า callback ก็ อันนี้จะเห็นว่าสมมุติถ้าเราต้องการ ทำคำสั่ง do a do b do c แล้วเราต้องใช้ค่า ของ do a เนี่ยที่มัน return มาเนี่ยส่งไปหา do b แล้วพอ do b return มาก็ส่งไปหา do c ก็ ถ้าเราเขียนด้วยแบบ callback เนี่ยก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเริ่มเห็น สิ่งที่เป็นรูปร่างเหมือนพีระมิดขึ้นมาเป็นสามเหลี่ยม ถ้าเรามีอย่างนี้เยอะๆ มันก็จะเป็นสามเหลี่ยม โยกไปเยมาโค้ดของเราก็จะดูน่าเกลียด ทีนี้ step ถัดมาของการที่แก้ปัญหานี้ ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า promise เรามาดูโค้ดแบบ promise กันนะครับ อู้สั้นนิดเดียวเลย โอเค promise มันทำยังไง promise มันก็ เป็นเหมือนกับสร้าง object ตัวนึงขึ้นมา บอกว่าเป็นคำสัญญานะ ว่าอันนี้จะทำงานเสร็จ หรือถ้าไม่เสร็จมันก็จะ fail ไป ทีนี้สิ่งที่เราทำได้กับ promise ก็คือสั่งมันว่า .then ก็คือถ้าเสร็จแล้วทำอะไร หรือ .catch ก็คือถ้ามัน error ส่ง error กลับมาเพราะมันทำไม่เสร็จ แล้วก็จะมาดัก error นั้นได้ หลักการมันง่ายๆ มันเป็นแบบนี้ ก็ เราเรียก do a สมมุติว่าให้ do a return object promise มา แล้วก็สั่ง do a then เราก็จะได้ data ออกจะเห็นว่าไม่มี error ให้เราต้องมานั่ง handle ยุ่งยาก ก็จะเป็น data เพื่อที่เอาไปใส่ใน b ก็จะเป็นใส่ไปใน do b ซึ่ง do b เนี่ยก็ return promise ออกมาเหมือนกัน การที่มัน return promise ออกมาเนี่ยเราสามารถ dot then มันได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ .then มัน ก็จะเห็นว่าเราสามารถส่งค่าเข้าไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มี callback hell อีกต่อไป ทีนี้แล้ว error ล่ะ handle ยังไง error ก็ handle ด้วยการสั่ง .catch ที่ promise นั้น ถ้า promise นั้นfail ทำงานไม่ได้ด้วย error อะไรก็ตาม มันก็จะมาเข้าใน .catch โอเค ก็โค้ดก็ดูดีนะ แต่ว่ามันก็มี then เยอะเหมือนกัน แล้วทีนี้ถ้าเราจะต้องเอาไอ้ตัว thenไปหลาย ๆ ชั้นเนี่ย มันก็จะโค้ดก็จะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับภาษาที่เป็น blocking IO ต่าง ๆ นะครับ เช่น PHP Python หรือว่าอะไรมันก็จะงงว่า เอ๊ะทำไมต้อง .then ด้วย ก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่า async await เข้ามาเพื่อที่เข้ามาช่วยในการเขียนโปรแกรมของเราให้มันดูดีขึ้น ก่อนจะไปเรื่อง async await อยากจะแชร์ประสบการณ์ที่ได้ไปเจอมาเกี่ยวกับเรื่อง async await ก็คือผมได้ไปใช้ product ตัวหนึ่ง ซึ่งเจ้าของ product นี้ก็คือ TJ TJ เป็นใคร TJ เป็นศาสดาของ javascript เลยก็ว่าได้ เป็นคนสร้างแพ็กเกจใหญ่ ๆ ใน npm หลาย ๆ ตัว อย่าง Express อะไรเงี้ยก็เป็นของ TJ ที่เริ่มสร้างขึ้นมา คือตอนนี้สิ่งที่อยากจะเล่าก็คือตอนนี้ TJ ไม่ได้ทำ javascript แล้วเขาย้ายไป Golang ก็ตอนนั้นตอนที่เขาเขียนบอกว่าเขาจะย้ายไป Golang เนี่ยก็จะแบบมีคนแบบว่าคร่ำครวญว่าโอ้ศาสดาของเราย้ายออกจาก javascript ไปแล้วอะไรเงี้ยทีนี้ ผมมีโอกาสได้อีเมลคุยกับเขาเกี่ยวกับ Product ที่เขาทำเขาลงมา support เอง Product ของเขา ก็เลยแยบๆถามไปว่าแบบเนี่ย JavaScript Community เนี่ยยังรอคุณกลับมาอยู่นะเขาก็ตอบกลับมาว่า async await เป็นฟีเจอร์ที่ promising มาก ๆ ก็คือเป็นสิ่งที่น่าจับตามอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เขาย้ายหนีออกจาก javascript เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะการ handle ของ non-blocking IO ที่เขียนแล้วมันรู้สึกลำบากในการเขียน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกับเป็นความหวังหนึ่งของ javascript เหมือนกันเรามาดูโค้ด async กันดีกว่า เห็นว่ามีการ try ครอบไว้เพราะอะไร เพราะว่าเราจะได้มา catch ทีหลังได้ อันนี้จะเห็นว่าตัว syntax เนี่ยจะเหมือนกับตัวเป็น blocking IO ปกติเลย เหมือนกับภาษาอื่นที่มีการครอบ try catch แล้วก็มีการสั่งเป็นบรรทัดบรรทัด อย่างอันนี้จะเห็นว่ามันสั่ง บอกว่า data A เท่ากับ await do a เพราะฉะนั้นมันก็จะรอจนกว่าตัว do a เนี่ยทำเสร็จ และส่ง data กลับมา แล้วก็ให้มันเก็บไว้ใน data ที่ชื่อว่า data A เอา data A กลับเข้าไปใส่ใน do B ออกมาเป็น data B แล้วเหมือนกันใส่เข้าไปใส่ใน do C แล้วเราก็ catch error ออกมาในกรณีที่ 1 ใน 3 ตัวนี้ throw error ออกมา แล้วก็สามารถ handle error ได้ว่าถ้าในเคสที่ error ให้ทำอะไรต่อ อันนี้เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่น่าจับตามอง ซึ่งถ้าใครที่เป็นสาย Node.js นะครับ ก็อีกไม่นานเกินรอจะได้ใช้ฟีเจอร์ async await แบบ native ก็คือไม่ต้องไปผ่าน Babel ที่ compile ไปเป็นโค้ด javascript ยุ่งๆ ที่เราอ่านไม่ออก คือเนื่องจาก Node.js เนี่ยมันอิงตามตัว V8 engine ของ Chrome เพราะฉะนั้น Node.js จะตามหลัง คือถ้า Chrome ออกอะไรมา Node.js ก็จะสามารถ port เข้ามาใช้ใน Node.js ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ async await ได้ใน Chrome เวอร์ชัน55 ขึ้นไปครับ ก็ตอนนี้เป็น stable แล้วก็สามารถเข้าไปลองเล่นได้สำหรับ Chrome 55 แล้วก็ async await นะใน Node.js น่าจะมาในอีกไม่นาน เพราะว่า pull request มีแล้วพร้อม merge แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นอะไรกันก็ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ